ครับผมก็เอ่อพรุ่งนี้ก็เป็นแมตช์ชิงลูวานคัพครับก็เอ่อรู้สึกดีๆครับที่จะได้เอ่อมีโอกาสในการเล่นในรอบชิง
ครับบุ๊คเล่นนัดชิงมาเยอะแล้วทั้งสโมสรทีมชาติ กับพรุ่งนี้มันจะแตกต่างอารมณ์ความรู้สึกมันแตกต่างกันไหม
เอ่อถ้าพูดถึงอารมณ์ก็ก็ไม่ไม่น่าแตกต่างเท่าไหร่ครับแต่อาจจะเป็นเกมที่แบบว่าเกมเกมที่ใหญ่กว่าเลยครับเพราะว่าลีกญี่ปุ่นเขาก็อ่าคุณภาพเขาก็ดีดีกว่าที่ผมเคยเล่นมาเลยครับ
สภาพสนามเป็นไงบ้างฮะ
ดีดีมากเลยครับสภาพพื้นสนามหรือว่าบรรยากาศเลยครับ
แล้วก็ที่ออกไปเมื่อตะกี้โค้ชอ่ามีอะไรที่แชร์ได้บ้างที่ไม่ได้เป็นความลับ
<laughs>
ได้หมด
ก็เอ่อเขาก็แบบพูดปลุกใจเลยครับ ก็ต้องต้องเอาแชมป์ให้ได้เลยครับ
แล้วก็ซ้อมเมื่อไหร่ฮะซ้อมกี่โมงฮะ
วันวันนี้ครับ วันนี้ก็ก็ซ้อมซ้อมมาแล้วครับซ้อมที่สโมสร
ผมละ
ถามเลยมิ
ผมยาก
อาเชิญเลยฮะ
เมื่อเมื่อกี้บอกว่ากินแตกต่างจากเมืองไทยเลยลีนขึ้นกินแตกแตกต่างกันยังไงบ้าง
เอ่อเรื่องอาหารการกินก็แบบว่าสโมสรเขาก็แบบว่าอ่ายังไงพี่แบบว่าให้กินแบบว่า ผมคิดว่าแบบว่าห้าหมู่แทบทุกมื้อเลยครับ
กินตรงเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็มีจัดการให้ด้วยใช่ไหมคะโปรตีนต้องถึงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับเขาก็จัดการให้หมดแล้ว
ซึ่งแตกต่างจากเมืองไทยเมืองไทยคือนักเตะทานเอง
ใช่ครับ <laughs> อ่าก็นักเตะก็แบบว่าหากินเองเลยครับ
น้ำหนักลดไปกี่โลละคะ
เอ่อถ้าณตอนนี้ประมาณสามโลครับผมสองสามโล
แล้วจากวันนี้กับเจลีกนัดที่เหลือพี่บุ๊คมีตั้งเป้าหมายยังไงไว้บ้างไหม
ครับผมอ่าณตอนนี้ก็พยายามซ้อมซ้อมให้ดีทุกๆวันเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการเล่นเจลีกอีกสอีกสามแมตช์ครับผม
ไม่ได้
แล้วพี่ปูถามถึงนัดสุดท้ายได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ควร
ยังไม่ควรหรอกงั้นขอคำถามสุดท้ายว่าฝากอะไรถึงพรุ่งนี้หน่อยครับกับแฟนๆชาวไทย
ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับก็อ่าทีมผมนะครับอุราวะเรดนะครับก็มีแมตช์ชิงนะครับลูวานคัพก็ฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมอุราวะเรดด้วยนะครับ
มีพี่ๆแบบพี่เจพี่อุ้มที่เขาเคยมาเล่นที่นี่พี่อุ้มเคยคว้าแชมป์ที่นี่แล้วเคยเขาบอกอะไรกับเราไหมกับเกมนัดสำคัญ
เอ่อเออยังยังไม่มีครับ
ที่เล่นกันถ้า
บุ๊คว่าอ่ะ
ถ้าสุดท้ายเป็นนักกับการที่จะเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ลูวานครับเพราะพี่เจเคยเข้าชิงแต่ว่าพี่เจได้รองแชมป์
ครับผมเอ่อเอ่อก็ส่วนตัวผมก็ก็อยากได้แชมป์ลูวานคัพกับอุราวะอยู่แล้ว
บุ๊คครับช่วงนี้ยังนอน
พักของเอ่ออุราวะครับ เอ่อเหมือนเป็นหอพักอะคาเดมี่ของเขาเลย
เป็นนอนกับนักเตะเยาวชนนะครับ
ใช่ใช่ครับแต่ก็มี เด็กที่ขึ้นมาชุดใหญ่ก็มีครับสองสามคน
แล้วมีเหตุผลไหมครับที่แบบเราไม่ออกไปหาที่อยู่เป็นคอนโดหรือว่าอยู่
เอ่อเหมือนแบบว่า สัญญาผมหกเดือนครับผมก็แบบว่า เอ่ออยากโฟกัสฟุตบอล
อ๋ออยากมุ่งมั่นตรงนี้ให้เต็มที่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โค้ช ได้พูดอะไรเปรยๆไหมกับอนาคตของเรา
อืมณตอนนี้ก็ก็ยังไม่รู้แล้ว ครับผม
บุ๊กก่อนหน้านี้บุ๊กมีจังหวะมีช่วงฟอร์มตกฟอร์มอะไรลงแบบลงถูกส่งยืมไปอยู่กับทีมเลยแบบปีสองอะไรพวกเนี้ยจนมาถึงวันเนี้ยก้าวมาเล่นระดับเจลีกแล้ว มองว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรทำให้เราปลุกใจกลับมาสู้อีกครั้งจนถึงวันนี้ได้
ครับผมเอ่อคิดว่าแบบว่าเอ่อ ช่วงที่ฟอร์มตกหรือว่าบางช่วงครับที่ผลงานผมไม่ดีแล้วก็เหมือนกับเป็น เอ่อแรงผลักดันให้เราแบบว่าสู้ให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองให้ให้ขึ้นมา ครับผม
จนจนถึงวันนี้ให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนคะ
เอ่อ ถ้าถ้าคะแนนก็ ยังยังไม่รู้ครับแต่คิดว่าเอ่อถือว่าพัฒนาตัวเองได้ได้ดีขึ้นในในระดับหนึ่ง
แล้วมีจุดไหนที่อยากปรับปรุงเพิ่มคะ
ถ้าเอ่อถ้าในสนามก็แบบว่า เอ่อพละกำลังให้ แบบว่าเสริมให้มากขึ้นแล้วก็อ่าเรียนรู้บอลญี่ปุ่นให้มากขึ้นครับ
ครอบครัวอยู่เบื้องหลังบุ๊กมาตลอดเลยพรุ่งนี้คุยกับพ่อกับแม่บ้างไหมก่อนเกมวันพรุ่งนี้มาเกมสำคัญ
ครับผมก็อ่าผมก็โทรคุยกับพ่อแม่แทบแทบทุกวันครับเขาก็ก็ให้กำลังใจทุกทุกๆวัน ครับผม
ขอเอ่อ message สุดท้ายให้กับอ่าแฟนบอลชาวเชียงรายหน่อยครับเป็นเป็นภาษาเหนือให้หน่อยนะ
ได้ครับโอ้ไม่ได้พูดนานเลย <laughs> ครับผมก็พรุ่งนี้ก็เป็นแมตช์ชิงของผมนะครับอ่าทีมอุราวะเรดเตะอ่าบอลถ้วยลูวานคัพนะครับก็ขอให้แฟนบอลชาวเชียงราย อ่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมอุราวะเรดด้วยนะครับขอบคุณครับ